วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีที่โรงเรียนมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ท่านผู้หญิงภรณีมหานนท์เป็นผู้เชิญสิ่งของและอาหารแห้งพระราชทาน ไปถวายพระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รูป และเจ้าหน้าที่จำนวน ยี่สิบเก้า คน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพุทธมามกะที่ทรงเลื่อมใสและพระราชศรัทธาในพุทธศาสนา ทรงสนับสนุนให้พระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียน ทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว จะได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนาในระดับชาติและระดับนานาชาติได้อย่างถูกต้อง ทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะทรงสืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินี ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยโรงเรียนมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาของพระภิกษุสามเณร ตั้งอยู่ที่วัดชูจิตธรรมารามพระอารามหลวง ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชทานพระนามาภิไธย มวก เป็นสถานที่อบรมในด้านการปฏิบัติธรรม และเป็นสถานที่ศึกษาฝึกอบรมพระภิกษุ ผู้จะปฏิบัติศาสนกิจในระดับสูง ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานสายสามัญ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และหลักสูตรการศึกษาของพระสงฆ์ไทย แผนกนักธรรมและภาษาบาลี มีนักเรียนพระภิกษุและสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รูป